ไม่พูดดีกว่าค่ะ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง การจะดับทุกข์ได้ดีที่สุดเนี่ย มันคือต้องดับที่ตัวเราเอง ก่อนอื่นเลยละกันนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานวิ่งครั้งนี้มันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไป ที่แบบมีการรับสมัครมีระยะการวิ่ง 5 กิโล 10 กิโล 21 กิโล แล้วก็มีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวก้อยเองเนี่ยทางผู้จัดงานเนี่ยนะคะได้มา เรียกว่าอะไรมาคุยโปรเจกต์กับก้อย แล้วก็อยากจะให้ก้อยเนี่ยมาเป็นผู้สนับสนุนหลัก นะคะมาเป็นผู้สนับสนุนหลัก แล้วก็ในฐานะของพรีเซนเตอร์ของงานวิ่งในครั้งนี้ด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวก้อยเองเนี่ย คือ ผู้จัดงานเนี่ยเขาอยากจะจัดงานวิ่งสำหรับผู้หญิง ซึ่งตัวก็เคยจัดงานวิ่งของผู้หญิงเนี่ยมาแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าเราก็เหมือนห่างหายจากการจัดงานวิ่งมานานแล้วเราก็อยากจะกลับมาจัดให้ผู้หญิงอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็งานนี้ไปจัดที่ภูเก็ตด้วย ตัวก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขามีการซื้อลิขสิทธิ์นะคะตัวกระต่ายเอสเตอร์บันนี่มาจากเกาหลี ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนอีกหนึ่งสีสันที่อยากจะให้นักวิ่งสาวๆที่ชื่นชอบน้องกระต่ายเอสเตอร์บันนี่เนี่ยมาร่วมวิ่งด้วยกัน คือมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปเลย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ ความตั้งใจดีของผู้จัดงานในครั้งนี้เนี่ยคือเขาอยากจะนำส่วนหนึ่งของรายได้จากการสมัครเนี่ยไปมอบให้กับองค์กรการกุศลก็คือ มูลนิธิรามาธิบดี เห็นนะคะ
คำไหนที่มันรู้สึกมันแรงไปไหมหรือยังไงมั่ง
เอาอย่างนี้ละกัน คือเราเห็นเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่สบายใจเนาะแล้วก็เป็นมันก็ทุกข์แหละแต่ว่า การจะดับทุกข์ได้ดีที่สุดเนี่ยมันคือต้องดับที่ตัวเราเอง แล้วก็ถามว่าจะทำให้ก้อยแบบ ต้องจัดการยังไงจะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจัดการกับความรู้สึกของตัวเองดีกว่า แล้วเราก็เอาเวลาไปโฟกัสการจัดงานให้ดีที่สุด ให้คนที่เขามาสมัครวิ่งกับเราได้ไปวิ่งในงานที่ดี ให้เขาวิ่งแล้วเขามีความสุขมีรอยยิ้มกลับบ้านไป อันนี้ก็ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดงานครั้งนี้
ของก้อยอะค่ะคิดว่าเพจที่เอาไปลงเนี่ยเขาตั้งใจบิดเบือนหรือว่าเขาเข้าใจผิดถึงลงไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ทราบจริงๆค่ะไม่ทราบแล้วก็ก้อยก็คงจะไม่หาเหตุผลด้วยใช่
อืม
ค่ะไม่ได้คิดจะจัดการอะไรใช่ไหมคะเพราะบางคนก็บอกว่ามันกระทบมาถึงตัวเรามากๆเลย
เออคิดจะฟ้องร้องอะไรไหมเพราะมันเราค่อนข้างโดนหนักเหมือนกัน
สำหรับก้อยนะคะคือการฟ้องร้องไม่ได้ทำให้ก้อยมีความสุขไปมากกว่านี้ค่ะคือตอนนี้เราก็เราเห็นข่าวเนาะเราก็รู้สึกไม่สบายใจถามว่าทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์แต่ว่า ไม่การฟ้องไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหรือเราสบายใจมากขึ้น ในทางกลับกันอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นก็เราก็ดับทุกข์ที่ตัวเองก่อน แล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของการจัดงานให้ดีดีกว่า เป็นแม่ต้องเข้มแข็งค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแม่ต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องปกป้องลูกเราค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อยากจะพูดอะไรกับ คนเหล่านั้นไหมคะเพราะบางทีเขาอาจจะทำโดยที่ไม่นึกถึง
เออที่บางทีแบบว่า คือแค่อ่านแค่เล็กๆน้อยๆแล้วแบบ
อืม
เต็มที่เลย
ไม่พูดดีกว่าค่ะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง วันนี้ก็ได้ชี้แจงในเรื่องของข้อมูลของงานวิ่งอันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ก้อยไม่อยากให้คนที่เขาไม่คนที่เขาแบบไม่ได้ติดตามแล้วก็ไม่ได้ แบบเหมือนแบบแค่เปิดอินเทอร์เน็ตมาแล้วเจอข่าวแล้วก็อุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เข้าใจผิดแล้วก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์แบบที่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไร